สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอ ส้มตำปูปลาร้าค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาตำกันเลยค่ะ เอาพริกของเราเทใส่ครกลงไป ใส่ผงนัวลงไปค่ะ พอใส่ลงผงนัวลงไปแล้วเราก็จะตำให้พริกของเรานะคะ พอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากค่ะ วันนี้ส้มตำเราต้องแซ่บมากๆเลยค่ะ พอดีพริกกระเด็นออกจากครกต้องอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ นะคะ เราก็จะตำพริกของเรานะคะ ให้หยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เราก็จะโขลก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 ไปแบบนี้เลยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยอร่อยค่ะ ตามด้วยเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สักนิดนึงนะคะ ก็เยอะๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากกินรสชาติเปรี้ยวหวานต้องเพิ่มน้ำตาลเยอะนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำๆโขลกๆให้เข้ากันค่ะ โยกๆให้เข้ากันค่ะ นิดนึงนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็ตามด้วยปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลนะคะ ตำๆให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตำจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายนะคะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โยกๆไปโยกมานะคะ ให้น้ำตาลของเราที่เป็นก้อนละลายนะคะ ถ้ามันไม่ละลายเวลาเราตำนะคะ กับส้มตำเวลากินมันจะโดนเม็ดน้ำตาลค่ะ พอน้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปเพิ่มสีสันค่ะ ตามด้วยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่มะเขือส้มตำก็อร่อยมากๆค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยเราจะใส่มะนาวนะคะ มะนาวของเรานะคะ มันจะเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ เราจะใส่แค่ซีกเดียวพอค่ะ ใส่แค่ครึ่งหนึ่งพอนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็ตำโคเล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 ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นมะละกอกับแครอทของเราลงไปค่ะ ตำปูปลาร้าวันนี้เราจะใส่เส้นแครอทด้วยนะคะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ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 ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ สีสันจะได้น่าทานมากๆ และอร่อยสุดๆค่ะ เราก็ตำตำให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆ แต่อร่อยอร่อยค่ะ นะคะ ตำให้เข้ากันเลยจ้านะคะ ตำโคเลโคเลเลยค่ะ เมนูส้มตำนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บแซ่บค่ะ กับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ แล้วเป็นเมนูอาหารจานด่วนนะคะ กินง่ายๆค่ะนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ พอตำเสร็จแล้วนะคะ ตำเสร็จแล้วเราก็เตรียมจานเลยจ้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำปูปลาร้าเตรียมจานเทใส่จานเลยค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วย